วัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วกับ Gan Personal Care Channel คลิปนี้เราจะมาแบ่งปันวิธีการนวดแก้อาการเท้าชาขาชานะคะ เพื่อนๆท่านไหนมีอาการนี้อยู่บ้างคะ เดี๋ยวเรามานวดนะคะ แก้อาการเท้าชาขาชานะคะ ด้วยตัวเองนะคะ ก็ได้ผลดีมากๆ เราก็มีอาการนี้อยู่นะคะ เดี๋ยวเรามานวดกันเลยนะคะ ก่อนอื่นนะคะ ให้เรานะคะใช้นิ้วโป้งนะคะ เกี่ยวเส้นนะคะ ชิดกระดูกขาด้านข้างเนี่ยค่ะ ตรงนี้นะคะส่วนใหญ่นะคะ ถ้ามีอาการเท้าชาหรือขาชานะคะ ตรงนี้ค่ะจะแข็งเป็นก้อนนะ แล้วเวลาเรานวดแรกๆนะจะเจ็บมากเลยนะคะ ก็แรกๆนะคะ ก็ลงน้ำหนักเบาๆก่อนนะคะ ค่ะ พอเราเอ่ออาการเริ่มไม่ปวดแล้ว เราก็สามารถเพิ่มน้ำหนักมือได้นะคะเพื่อนเนี่ยค่ะ เราก็นวดด้วยตัวเองตลอดนะคะ เพราะว่าเราก็มีอาการเหมือนกันนะคะ เท้าชานะคะ แต่จะชาแค่นิ้วนางกับนิ้วก้อยเนาะ ก็หลังจากที่เรานวดนะคะ การก็ดีขึ้นเรื่อยๆนะคะ แต่มันก็ไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะ ค่ะ การนวดนะคะ ก็จะทำให้หลอดเลือดทำงานได้มีประสิทธิภาพยิ่งขึ้นเนาะ ค่ะ เลือดลมก็ไหลเวียนดีขึ้นนะคะ ไปเลี้ยงปลายนิ้วได้ดีขึ้นนะคะ ค่ะ เราก็สามารถนวดได้ทุกวันนะคะเพื่อนค่ะ เราก็ลูบเลยค่ะ ใช้โลชั่นเล็กน้อยนะ ให้มันมีความลื่นนะคะ ในการนวดนะคะ จะได้รู้สึกผ่อนคลายนะคะ ค่ะ เราก็รีดไปตามร่องนิ้วนะคะ หลังเท้าเราอะค่ะ ค่ะ แล้วก็รีดใต้ฝ่าเท้านะคะ ค่ะ รีดไปทุกนิ้วเลยนะคะเพื่อน ค่ะ หรือเราจะรีดเส้นสามเส้นนะคะ ที่ยิงตรงไปนิ้วชี้ อ่า ขอโทษค่ะ ยิงตรงไปนิ้วโป้ง นิ้วกลาง แล้วก็นิ้วก้อยก็ได้ค่ะ สามเส้นนะคะ เราก็นวดคลายฝ่าเท้า หลังเท้านะคะ แล้วก็มาทำท่าสลับฟันปลานะคะ ใต้ฝ่าเท้าเรานะคะ ค่ะ เพื่อที่จะกระตุ้นนะคะ ให้เลือดลมไหลเวียนดี ให้หลอดเลือดทำงานมาเลี้ยงปลายนิ้วได้ดีขึ้นนะคะเพื่อน ก็จะทำให้อาการชาดีขึ้นนะคะ ค่ะ แล้วเราก็นะคะ ดัดปลายนิ้วนะคะ แบบนี้นะคะ ถ้าอันนี้ก็จะเป็นหนึ่งในท่ากายบริหารนะคะ สำหรับคนที่มีอาการเท้าชานะคะ เป็นการยืดเส้นได้ดีมากเลยนะคะ แล้วก็นะคะ คลายลักษณะนี้นะคะ ใช้นิ้วมือเรานะ เข้าไปสอดตามร่องร่องเท้า ร่องนิ้วเท้านะคะ แบบนี้นะคะ แล้วก็คลึงนะคะ หมุนไปมานะคะ ทำสักสิบรอบนะคะ ค่ะ ลองทำดูนะคะ